สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งสวนของป้า เพิ่นปลูกไผ่พี่น้อง เป็นจุดเป็นจุดอยู่ แล้วก็วางระบบน้ำท่อ PVC แล้วก็นำคลองสิจ้ะ เลี้ยงปลานำคลองนำ เป็นคลองเป็นทางเลย พามาชมสวน <laughs> ปลูกดอกไม้นำเด้พี่น้อง โอ้ ดาวเรืองนะคะ หอมชื่นใจ แคปชั่น น่าอยู่ไหมคะ เขาเจ้าก็จะปลูกผักพี่น้อง ปลูกผัก ปลูกบักฮุ่ง ปลูกดอกไม้ ปลูกเต็มอยู่ ปลูกอ้อยนำ เบิ่ง ปลูกต้นไม้ เฮ็ดกระซัง เฮ็ดกระซังเลี้ยงปลานำพี่น้องข้างใต้ เห็นปะ เฮ็ดปุ๋ย นี่ พามาเที่ยวเกษตร ผสมผสานพี่น้อง น่าอยู่มาก น่าอยู่ บักฮุ่งเต็มอยู่พี่น้องเห็นปะ ญาติพี่น้องข้อยเอง ชีวิตต่างจังหวัดก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เห็นปะ มะละกอนะคะ มะละกอพี่น้อง ว้าว อ่อนซ้อน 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 พาไป พาไป มีควายนำเด้พี่น้อง เบิ่งเพิ่นปลูกเต็มอยู่ ปลูกแปลงผัก ดอกไม้เต็มอยู่ มีต้นกล้วยนำ เห็นปะ พู้นน่ะ อันนี้เขาเจ้าน่าจะปลูกบักฟักพี่น้อง บักฟักเต็มอยู่ ว้าว น่าอยู่ สวยสวยสวยมากพี่น้อง บ่อึดบ่อยากเนาะ เห็นปะ นี่ ท่อ PVC ท่อ PVC น้ำ มื้อนี้พามาชมสวน นี่เห็นนะ นี่ มากับพี่สาว พี่สาวเพิ่นพามาเบิ่งสวนญาติพี่น้อง ระบบน้ำ เขาเจ้ามีระบบน้ำนี่จะไหลอยู่ตรงนั้น